คำเป็นคำตาย คือการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาออกเสียงต่างกัน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย ในวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูนุ้ยอีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องคำเป็นไป เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะว่าคำเป็นนั้นเราสามารถสังเกตได้จากอะไรได้บ้างอ่าคำเป็นนะคะ เราสามารถสังเกตได้จากตัวสะกดค่ะ ตัวสะกดที่เป็นคำเป็นนะคะ ก็จะได้แก่ แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล และแม่กงค่ะ และสังเกตได้จากอะไรอีกคะเด็กๆอ่าสังเกตได้จากเสียงสระเสียงยาวนะคะ และอัมไอไอเอานั่นเอง และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องคำตายค่ะ แต่ว่าเอ๊ะคำตายนั้นจะมีความแตกต่างจากคำเป็นอย่างไร เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หลักในการสังเกตคำตายนะคะ หนึ่ง สังเกตจากคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กก แม่กดค่ะ เช่น เมฆ ลูก ภาพ พัฒนา รถค่ะ หลักการสังเกตคำตายข้อที่สองนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกาค่ะ เช่น กะทิ กะปิ เงาะ เกะกะค่ะ สระเสียงสั้นนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ อะ อิ อึ อุ เอ แอ โอ อ เอ เอีย เอือ อว เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องจำกันด้วยนะคะสำหรับสระเสียงสั้นค่ะ หลักการสังเกตคำตายข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือคำที่มีพยัญชนะตัวเดียวค่ะ เช่น ณ บ ทะ รึ ค่ะ หลักการจำคำตายนะคะ ให้ท่องว่ากบฏ คือมีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กบ แม่กดนะคะ ผสมสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดค่ะ และข้อสังเกตนะคะ ถ้าเกิดคำไหนที่มีตัวสะกดนะคะ ให้เรายึดและดูที่ตัวสะกดได้เลย ตัวอย่างเช่นคำว่ากัดนะคะ สะกดว่ากอะดอกัด ซึ่งกัดนะคะ สะกดด้วยดอเด็กใช่ไหมคะ และเป็นตัวสะกดที่อยู่ในคำตาย เพราะฉะนั้นคำว่ากัดจึงเป็นคำตายค่ะ
อักษรกลางคำตายนะคะ ผันได้ทั้งหมดสี่เสียงค่ะ ได้แก่เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เดี๋ยวเราลองมาฝึกผันเสียงกันดูนะคะ คำแรกคำว่าปะ ผันเสียงเป็น ปะ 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 ปะ
ผันเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ปะ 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 อ่าคำที่สองนะคะคำว่าตุก ผันเสียงเป็น ตุก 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 อ่ะผันเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ตุก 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 อ่ะคำสุดท้ายค่ะคำว่ากาด ผันเสียงเป็น กาด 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 อ่ะผันเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ กาด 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 อักษรสูงคำตายนะคะ ผันได้ทั้งหมดสองเสียงค่ะ ได้แก่เสียงเอกและเสียงโทนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกผันเสียงพร้อมกันนะคะ คำแรก สะ ซะ อ่ะ ผันเสียงพร้อมกันนะคะ สะ ซะ อ่ะ คำถัดไปนะคะ ขัด คัด อ่ะ เด็กๆฝึกผันพร้อมกันนะ ขัด คัด อ่ะ คำสุดท้ายนะคะ ฝาก ฟาก อ่ะ ผันเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ฝาก ฟาก อักษรต่ำคำตายเสียงสั้นนะคะ ผันได้สองเสียงค่ะ ได้แก่เสียงโทกับเสียงตรีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกผันเสียงพร้อมๆกันนะคะ คำแรกนะคะ ค่ะ คะ อ่ะ เด็กๆผันเสียงพร้อมกันนะ ค่ะ คะ คำถัดไปนะคะ หนัด นัด หนัด นัด นะคะ อ่า คำต่อไป ฉึก ชึก ฉึก ชึก อักษรต่ำคำตายเสียงยาวนะคะ ผันได้สองเสียงค่ะ ได้แก่เสียงโทและเสียงตรีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกผันเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ มาก ม้า มาก ม้า แคบ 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 ทอด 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 เด็กๆอย่าลืมฝึกผันเสียงกันด้วยนะคะ กาบช่วยจำเรื่องคำตาย คำตายจำไว้เนื้ออ่อน เสียงสั้นสังวร อะ อิ อุ เอะ เอะ แอะ แม่กก กดกบนั่นแหละ จะขอชี้แนะ คำตายหมายจดหมายจำ
และในวันนี้นะคะ คุณครูนุ้ยก็มีทั้งเกมและใบงานนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เกมนะคะก็จะเป็นเกมนี้เลยเกมตามล่าทองคำนะคะ ภายในเกมนะคะจะให้เด็กๆนะคะ แยกแยะระหว่างคำเป็นและคำตายให้ถูกต้องค่ะ ส่วนใบงานนะคะนี่เลยใบงานนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตายนะคะจำนวน สิบคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย พร้อมทั้งเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดส่งกันเข้ามาด้วยนะคะ ตามนี้เลย
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอชื่นชมเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้กัน คุณครูนุ้ยก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะสามารถทำใบงานได้อย่างถูกต้อง เมื่อชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อชั้นเลขที่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และคลิปถัดไปจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร รอติดตามชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย